มาตรา หกสิบเจ็ด ครับเป็นเรื่องของการกระทำความผิดด้วยความจำเป็นครับผู้ใดกระทำความผิดด้วยความจำเป็นอนุหนึ่งเพราะอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้หรืออนุสองครับเพราะเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้เมื่อพยันตรายนั้นตนไม่ได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะความผิดของตนถ้าการกระทำนั้นไม่เป็นการเกินสมควรแก่เหตุแล้วผู้นั้นไม่ต้องรับโทษครับในมาตรา หกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นเรื่องของการกระทำผิดด้วยความจำเป็นครับจะต้องเป็นการกระทำโดยเจตนาเท่านั้นครับจะอ้างความจำเป็นอันเกิดจากความประมาทไม่ได้ครับโดยการกระทำความผิดด้วยความจำเป็นนะครับก็มีสองกรณีด้วยกันก็คืออนุหนึ่งอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ครับก็หมายถึงผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำการนั้นด้วยใจตนเองนะครับแต่เพราะว่าไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นได้ครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับถูกคนร้ายใช้ปืนหรือมีดจี้ขู่บังคับให้กระทำผิดครับส่วนอนุสองครับเพราะเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้เมื่อพยันตรายนั้นตนไม่ได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะความผิดของตนครับตัวอย่างเช่นจำเลยที่สองครับกระทำความผิดเพราะเหตุถูกจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ใช้อาวุธมีดครับจี้ที่คอผู้เสียหายเลยมาถึงคอจำเลยที่สองครับจนผู้เสียหายเกิดความกลัวว่าจะถูกทำร้ายครับจึงร้องบอกให้จำเลยที่สองเนี่ยให้ขับรถจักรยานยนต์ต่อไปจนถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงครับและจำเลยที่สองเนี่ยไม่อาจหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้ครับถ้าการกระทำความผิดด้วยความจำเป็นนะครับเป็นการไม่เกินสมควรแก่เหตุแล้วเนี่ยผู้นั้นก็ไม่ต้องรับโทษครับต่อไปมาตรา หกสิบแปด ครับเป็นเรื่องของการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายครับผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนหรือของผู้อื่นให้พ้นพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายครับและเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิดครับ คำว่าป้องกันสิทธิ์ของตนนะครับหมายความว่าผู้กระทำเนี่ยต้องกระทำโดยมีเจตนาพิเศษเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนนะครับและสิทธินั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิทธิที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองว่าสามารถทำได้ด้วยครับโดยการป้องกันโดยชอบครับจะต้องเป็นพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงครับคำว่าพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายนะครับหมายถึงพยันตรายอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของบุคคลอื่นครับตัวอย่างเช่นจำเลยกับผู้ตายครับตกลงส่วนแบ่งทรัพย์กันไม่ได้ครับผู้ตายจึงชักปืนออกมาจากเอวพฤติการเช่นนี้ย่อมทำให้จำเลยเข้าใจว่าผู้ตายจะใช้ปืนนั้นยิงจำเลยครับอันเป็นพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและถือว่าเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงครับคำว่าต้องเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึงเนี่ยหมายความถึงพยันตรายนั้นได้เกิดขึ้นถึงขนาดที่ไม่มีหนทางอื่นที่จะหลีกเลี่ยงได้นอกจากการป้องกันตนเองครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อผู้ตายเห็นจำเลยได้ก้มลงหยิบมีดพร้านะครับ ซึ่งวางอยู่ใกล้ๆแสดงว่าจะฆ่าจำเลยทันทีที่หยิบมีดได้ครับ ถือว่าเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึง จำเลยจึงใช้มีดฟันไปหนึ่งทีที่ซอกคอครับ จึงเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุ โดยคำว่ากระทำไปโดยพอสมควรแก่เหตุนะครับ ก็ต้องพิจารณาว่าการกระทำใดเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุหรือไม่นั้นนะครับ จะต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับอาวุธที่ใช้หรือการกระทำของผู้กระทำเพื่อป้องกันนะครับ รวมตลอดถึงต้นเหตุที่จำเป็นจะต้องกระทำเพื่อป้องกันนั้นด้วยครับ ต่อไปมาตรา หกสิบเก้า ครับ เป็นกรณีจำเป็นหรือป้องกันเกินสมควรแก่เหตุครับ ในกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด นั้น ถ้าผู้กระทำได้กระทำไปเกินสมควรแก่เหตุ หรือเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น หรือเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น ต้องกระทำเพื่อป้องกัน ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ แต่ถ้าการกระทำนั้นเกิดขึ้นจากความตื่นเต้น ความตกใจ หรือความกลัว ศาลจะไม่ลงโทษผู้กระทำก็ได้ คำว่าเกินสมควรแก่เหตุนะครับ ก็หมายถึงกระทำไปเกินวิธีทางที่น้อยที่สุดครับ ตัวอย่างเช่น จำเลยครับใช้ปืนยิงซ้ำทั้งที่ผู้ตายอยู่ในสภาพเมาสุราครับ ไม่สามารถต่อสู้ได้แล้ว จึงเป็นการป้องกันเกินสมควรแก่เหตุ และเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็นตามมาตรา หกสิบเก้า ครับส่วนกรณีเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น หรือเกินกว่ากรณีแห่งการจำต้องกระทำเพื่อป้องกันนะครับ ก็หมายถึงกระทำไปโดยมีมูลเหตุจูงใจให้พ้นพยันตรายครับ หรือมูลเหตุจูงใจเพื่อป้องกันสิทธิ์ แต่พยันตรายนั้นยังอยู่ห่างไกล หรือพยันตรายนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ ตัวอย่างเช่น ผู้เสียหายครับ ยังไม่ได้เงื้อดาบในลักษณะที่จะฟันทำร้ายจำเลยครับ หรือจะเป็นกรณีที่จำเลยใช้อาวุธแทงขณะกอดปล้ำนะครับ โดยที่ผู้เสียหายไม่มีอาวุธครับถ้าผู้กระทำได้กระทำเกินสมควรแก่เหตุนะครับ ศาลก็จะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ครับ ต่อไปมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ครับ เป็นเรื่องของการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ของญาติครับ ความผิดที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามสามสี่ ถึงมาตรา สามสามหก วรรคแรก และมาตรา สามสี่หนึ่ง ถึงมาตรา สามหกสี่ นั้น ถ้าเป็นการกระทำที่สามีกระทำต่อภรรยา หรือภรรยากระทำต่อสามี ผู้กระทำไม่ต้องรับโทษครับ ส่วนวรรคสอง ความผิดดังระบุมานี้ ถ้าเป็นการกระทำที่ผู้บุพการีกระทำต่อผู้สืบสันดาน ผู้สืบสันดานกระทำต่อบุพการี หรือพี่หรือน้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกระทำต่อกัน แม้กฎหมายไม่ได้บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ ก็ให้เป็นความผิดอันยอมความได้ และนอกจากนี้ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ครับ ในมาตรานี้นะครับ ถ้าเป็นการกระทำความผิดที่ได้ระบุไว้นะครับ ในระหว่างสามีกระทำต่อภรรยา หรือว่าภรรยากระทำต่อสามีนะครับ ผู้กระทำไม่ต้องรับโทษนะครับ ซึ่งคำว่าสามีภรรยาเนี่ยหมายถึงสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นครับ ถ้าเป็นการกระทำที่ผู้บุพการีกระทำต่อผู้สืบสันดานหรือผู้สืบสันดานกระทำต่อบุพการีนะครับ หรือพี่หรือน้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกระทำต่อกันนะครับ คำว่าผู้บุพการีเนี่ยหมายถึงญาติสืบสายโลหิตโดยตรงขึ้นไป ก็ได้แก่บิดา มารดา ปู่ ย่า ตายายทวดนะครับ ส่วนผู้สืบสันดานหมายถึงญาติสืบสายโลหิตโดยตรงมาครับ ก็ได้แก่ลูกหลานเหลนลื้อนะครับ แต่ต้องกระทำต่อกันนะครับ จึงจะเข้ามาตรานี้ครับ เช่น ลูกครับ ลักทรัพย์เงินของแม่นะครับ ส่วนผู้บุพการีหรือผู้สืบสันดานในมาตรานี้นะครับ ให้ถือตามความเป็นจริงครับ ส่วนคำว่าพี่หรือน้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกระทำต่อกันนะครับ หมายถึงเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่ร่วมบิดาเดียวกันแต่ต่างมารดา หรือร่วมมารดาเดียวกันแต่ต่างบิดากันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โดยมาตรานี้นะครับ กฎหมายไม่ได้บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ ก็ให้เป็นความผิดอันยอมความได้ครับ ตัวอย่างเช่น ในความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ กฎหมายเนี่ยไม่ได้บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ครับ แต่มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยบัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ ผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรานี้ครับ ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ครับ ต่อไปมาตรา เจ็ดสิบสอง ครับ เป็นเรื่องของเหตุบันดาลโทสะครับ ผู้ใดบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม จึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น ศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ครับ คำว่าถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงนะครับ ก็จะต้องเกิดจากการที่การกระทำของบุคคลเท่านั้นครับ เช่น ผู้เสียหายเนี่ยใช้มือตบฝากระโปรงรถครับ และเตะไปที่ล้อรถกระบะของจำเลยครับ อันเป็นการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์ของจำเลยครับ ย่อมทำให้จำเลยโกรธเคืองและเกิดโทสะครับ ถือได้ว่าจำเลยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมครับ การที่จำเลยใช้อาวุธปืนตบใบหน้าผู้เสียหายจึงเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ครับ ส่วนพฤติการที่ไม่ถือว่าเป็นการข่มเหงครับ ตัวอย่างเช่น จำเลยโกรธที่โจทก์ร่วมเนี่ยพาน้องสาวไปนอนค้างคืนและเลื่อนงานแต่งงานออกไปนะครับ อย่างนี้ถือว่าไม่เป็นการข่มเหงครับ โดยการข่มเหงนั้นอาจจะกระทำโดยการใช้ถ้อยคำก็ได้ครับ เช่น ผู้ตายครับตะโกนด่าถึงบุพการีของจำเลยว่าเป็นโสเภณีครับ แล้วก็ตายด้วยโรคเอดส์ครับ ถือว่าถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงครับ ส่วนคำว่าด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมนะครับ การข่มเหงอย่างร้ายแรงจะต้องเป็นการกระทำด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมนะครับ จะเป็นเหตุละเมิดต่อกฎหมายหรือไม่ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น จำเลยครับเห็นผู้ตายกำลังชำเราภรรยาจำเลยในห้องนอนครับ แม้ไม่ใช่ภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายครับ แต่อยู่กินกันมา สิบสาม ปีและเกิดบุตรกับจำเลย หก คนครับ จำเลยจึงใช้มีดพับเล็กนะครับที่หามาได้ในทันทีทันใดนะครับ แทงผู้ตายสองทีแล้วก็แทงภรรยาหนึ่งทีครับ ดังนี้นะครับเป็นการกระทำความผิดเพราะบันดาลโทสะครับ โดยการกระทำโดยบันดาลโทสะนะครับ จะต้องกระทำต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้นครับ หมายถึงขณะที่โทสะยังรุนแรงอยู่นะครับ หรือว่าต่อเนื่องกระชั้นชิดในขณะที่โทสะยังรุนแรงอยู่นั่นเองครับ บุคคลใดกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะนะครับ ศาลก็จะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ครับ